สวัสดีค่ะ ท่านผู้เข้าชมทุกท่าน วันนี้ช่อง PiCharity ของเรา จะมีการทำนายดวงประจำปี สองห้าหกเก้า หรือปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ ก่อนอื่นขอความร่วมมือทุกท่าน กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่อง PiCharity ของเราด้วยนะคะ หากท่านสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มาได้ที่ @PiCharity นะคะ โดยการดูดวงปีใหม่ครั้งนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องงานนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Six of Cups ไพ่ใบที่สองค่ะ Nine of Pentacles ไพ่ใบที่สามค่ะ Queen of Cups ไพ่ใบที่สี่ค่ะ Knight of Cups เรื่องงานนะคะ สถานการณ์แวดล้อมรอบข้างโดยทั่วไป ชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องในอดีต หรือเรื่องราวในอดีตที่ย้อนกลับมาให้รับรู้ข่าวสาร เรื่องงานเนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนงาน จะได้อยู่ที่เดิม อาจจะพอรู้สึกผูกพันหรือได้ผลตอบแทนที่เยอะขึ้น โอกาสสิ่งที่นึกถึงนะคะ เรื่องงานก็คือจะเป็นไปตามปกติ เป็นงานรูทีนนะคะ ด้วยอายุงานของเราเนี่ย ก็จะอายุงาน ที่ไม่ใช่เด็กจบใหม่ คือมีจำนวนปีที่มากกว่าเด็กจบใหม่อะค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เหมาะกับการเป็นแม่บ้านดูแลลูก หรืออาชีพที่ถูกโฉลกก็คือช่างเย็บตัดซ่อมเสื้อผ้า หรือขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับเสื้อผ้า รวมไปถึงของกินทุกประเภท เพราะเรามีพรสวรรค์ในการทำอาหารนะคะ แต่ไม่พอ โทษค่ะ แต่ไม่เหมาะกับพบปะคนเยอะค่ะ บทสรุปสำหรับเรื่องงานประจำปี สองห้าหกเก้า นี้ งานก็จะราบรื่นเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เราก็จะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ต่อเพื่อนร่วมงาน ทำให้ทำอะไรก็ได้รับความร่วมมือดีค่ะ อันนี้ก็ขอจบ เรื่องงานไว้เท่านี้ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Seven of Wands ไพ่ใบที่สองค่ะ Queen of Wands ไพ่ใบที่สามค่ะ Eight of Eight of Cups ไพ่ใบที่สี่ค่ะ Six of Cups ตัวตนของเราในปี สองห้าหกเก้า ด้านการเงินนี้นะคะ เราจะเป็นคนที่ ขึงขังดุดันจริงจังตลอดเวลา แต่เราสู้ชีวิต หนักเอาเบาสู้ จริงจังจริงใจขั้นสุด แล้วก็มีการสร้าง ฐานะด้วยลำแข้งตัวเองล้วนๆ โดยเงินนี้จะมาจากน้ำพักน้ำแรง ของเราเอง ไม่มีโชคช่วยค่ะ แต่ก็ทำให้รู้ว่าดวงในปี สองห้าหกเก้า นี้ จะต้องเหนื่อยค่ะ สิ่งที่เรานึกถึงเนี่ยนะคะ ด้านการเงิน เราจะ หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง สายเปย์ค่ะ สำหรับ คนหรือ สิ่งที่เรานึกถึงค่ะ ส่วนสถานการณ์ทั่วไปณปัจจุบันเนี้ย ด้านการเงินเราจะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะเดินทางค่ะ บทสรุปในปี สองห้าหกเก้า นี้การเงินของเรา ถ้ามีลูกหนี้ก็จะมาคืนเงินให้ แล้วก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างงดงาม การเงินดีไม่ติดขัดอะไรค่ะ เรื่องต่อไปแล้วนะคะ เรื่องความรัก ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Two of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Death ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Nine of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Justice ค่ะ ในปี สองห้าหกเก้า นี้ ตัวตนของเราก็คือเรามีเกณฑ์จะพบคู่นะคะ ซึ่ง เกิดจากการช่วยเหลือกัน และ เข้ากันได้ดีโดยไม่ต้องปรับอะไรเลย ถือเป็นคู่ ที่เข้ากันได้ดีค่ะ แต่ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนรักอยู่แล้ว หรือดูดูกันอยู่ ถ้าทะเลาะกัน ไพ่บอกว่าจะได้คืนดีกันค่ะ สำหรับ ในปีนี้ค่ะ สิ่งที่เรานึกถึง เราทึ-เรานึกถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อย่างเช่นการจบและการเริ่มต้นใหม่ อย่างเช่น เราทำบัญชีแล้ว ออกจากงานเปลี่ยนอาชีพมาเป็นหมอดู อันนี้เป็นสิ่งที่เรานึกถึงนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของเรานะคะ เราจะมีความเจ็บปวด หรือมีความทุกข์ ความสิ้นหวัง ท้อแท้ คิดมาก ทำให้เกิดความกลัวในอนาคตค่ะ มาดูที่บทสรุปค่ะ ไพ่ Justice สำหรับในปีนี้ของเรานะคะ เรื่องความรัก เราจะเป็นคนที่ ดูคนในรายละเอียดเยอะมาก เป็นคนใช้ที่ใช้เหตุผลในการที่จะรักใคร และเป็นคนซื่อสัตย์มาก นอกจากนี้ก็คือ ถ้าใครมีคู่รักอยู่แล้ว อาจจะหมายถึงการได้จดทะเบียนสมรสในปีนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ เรื่องความรักนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Two of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Eight of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ Four of Wands ค่ะ เรื่องสุขภาพตัวตนของเราเนี่ยค่ะ ปีนี้ สุขภาพก็คือ ไม่มีปัญหาอะไร จะมีเกณฑ์ได้เริ่มเสียต้นสิ่งดีๆในชีวิต ค่ะ สิ่งที่เรานึกถึง เรานึกถึงการที่ ได้รับการช่วยเหลืออย่างราบรื่น อย่างเช่นเราไป โรงพยาบาลตรวจเช็คอัพสุขภาพประจำปี ก็ได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดีเป็นต้น ประมาณนั้นนะคะ ต่อไป สถานการณ์ปัจจุบัน เราจะมีการเดินทางบ่อยนะคะในปี สองห้าหกเก้า นี้ ไพ่บอกว่าให้เราเตรียมอยู่เตรียมยา เตรียมอย่างเช่น บัตรประจำตัวโรงพยาบาล อะไรอย่างนี้ไว้ด้วย เพื่อที่จะเข้ารักษาได้อย่างอย่างรวดเร็วประมาณนั้นนะคะ ภาพรวมบทสรุปของสุขภาพประจำปี สองห้าหกเก้า นี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขกับชีวิตค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสี่เรื่องที่ทำนายให้กับปี สองห้าหกเก้า นี้ ก็ต้องขอลาไปนะตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกท่าน